แม่ขอตังค์เติมเกมหน่อยดู
ฮะ
ขอตังค์เติมเกมหน่อยดูกิจกรรมมันมาใหม่อ่ะอยากได้
ต้องหยิบเอาเลยในกระเป๋าอะเกมอะไรอะ
ให้กี่บาทอะห้าพันพอนะ
ไม่ต้องพูดว่าห้าพันแบบเหมือนทำนองว่า หยิบ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปตัดชานี้ออกนะ
เออไม่ไม่ไม่ต้องพูดว่าห้าพันใช่ไหมแบบทำนองว่าเงี้ยพอแม่ขอตังค์เติมเกมเสร็จใช่ไหมหนูก็บอกหนูก็บอกแม่หยิบในกระเป๋าเลยหนูก็
หยิบออกมาโหเลยนะ
เออหนูก็หยิบหยิบออกมาแล้วหนูก็นับไปห้าห้าร้อย เอ้ยนับไปห้าพันแบบนับให้กล้องเห็นนะแต่แม่จะทำตัวว่าแม่แพ็คแพ็คของอยู่
โอเค
อ่ะเอาใหม่แบบนี้นะเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่พูดคำว่าเกมมันมันมีศัพท์คำไหนไหม
ไม่มีดีแล้วหนูจะเอาเงินไปทำอะไรอะแบบแม่เอาเงินไปเติมเกมเพราะว่าหนูก็เล่นเกมในคนเขาจะได้ไม่สงสัยอะ
แล้วเราพูดในพูดได้เลยว่าเติมเกมมันจะผิดไหม
ไม่ผิดหรอก
เหรอ
ไม่ผิด
เอาเหรออ่ะเอาก็เอา ยังก็ไปเดินมาใหม่
เอาแม่ก็เอาออก เร็วดิหนูง่วง แม่
อืม
เอาตังค์มาเติมเกมหน่อยกิจกรรมมันมาใหม่เนี่ย
ในเป๋า เล่นแตะเกม เนี่ยไม่ช่วยไม่ช่วยแพ็คของเลยเนี่ยโอ้โหลูกค้าสั่งไอ้นี่เต็มเลยสั่งพีวายดับกลิ่นจักแร้เนี่ย
ไปแล้วนะ
อะไรว่าใช้แต่ตังค์
เติมเลยนะ
เออ
ไปปุ๊บเจ็บคอปั๊บเลย
อืม